ห้ามกันได้ไหม ใครแน่ว่าห้ามได้ ห้ามผมจะให้งอกหรือห้ามตัวเองอ่ะ ห้ามจะให้เนื้อเหี่ยวหนังยานดูสิห้ามอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายดูสิถ้าจริงๆอ่ะ มันเหนือจากคำสอนไปหมด หลงไปในกองสมมุติ มันจะกลับจะเกิดจะเวียนว่ายตายเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่กันกันแน่ กายวัฏวจีวัฏมโนวัฏ ให้มาพิจารณาอันนี้ มาปฏิบัติตรงนี้ นี่วัดนอก วัดป่าผาสุกเหรอใช่ไหม วัดป่าผาสุก โอ้โห วัดป่าผาสุกเนี่ย มีพระมากนะวันนี้นะ แล้วเคยเข้าวัดในไหม เคยปฏิบัติวัดในไหม โลกใบนี้ ตั้งวัดขึ้นแล้วว่าวัดผาสุก แต่โลกของเราล่ะ ตัวตนสกลกายของเราล่ะ ก็ตั้งขึ้นแล้ว เมื่อมีโลกนอกก็ต้องมีโลกในมีของนอกต้องมีของในมีกายนอกต้องมีกายในมีวัดนอกก็ต้องมีวัดในเข้าใจกันไหม ดูวัดในสิ เขาเรียกว่ากายวัด วจีวัด มโนวัด วัดในมีอยู่สาม โลกอันนี้เป็นโลกที่ควรพิจารณาองค์พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ตัดเอาไว้เลยบอกเอาไว้เลยความจริงอ่ะ หรือว่าภิกษุสามเณร หรือญาติธรรมทั้งหลายจะพานคัดค้านพระสัทธรรมเหรอ นรกนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่านานาจิตัง ต่างคนก็ต่างคิดถูกต้อง ไม่มีผิดอัศจรรย์มากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องจริง ทุกคนคิดอะไรถูกหมด เดี๋ยวพอพูดว่าพูดถูกหมดแล้วทำไมถึงจะมาพูดอะไรอีกล่ะมันถูกแล้วก็เป็นถูกไปสิ นานาจิตตังว่าต่างคนก็ต่างคิดต่างคนก็คิดถูกฉะนั้นจึงทำ มันถูกอะไรล่ะ มันถูกในทางอริยมรรคไหม หรือมันถูกในทางอบายมรรค ทางมีสองทางนะ ความคิดของมนุษย์เนี่ย พลิกแป๊บเดียวนะชวนกิจเนี่ย ลงนรกได้นะ ลงมหาอเวจีได้ จะว่าตัวเองในอริยมรรค ถ้าจิตคิดต่ำลงมาพลาดไปเท่านั้นแหละตกในอบายมรรคนะ มรรคแปลว่าหนทางอบายแปลว่า โลกที่มืดมน เป็นอบายมรรค นรกมหาอเวจีนั่นแหละ พอตกจากการเป็นมนุษย์ไปแล้ว ถ้ายังเป็นทางเดินของอริยมรรค อริยะแปลว่าผู้เลิศผู้ประเสริฐแปลอริยะ มรรคทางเดินของพระอริยะ ไม่ใช่ตั้งแต่พระที่นุ่งเหลืองห่มหัวโล้นนี่เสมอไหร่ญาติธรรมก็เป็นอริยะได้เนี่ย ทุกคนเนี่ย ปฏิบัติอยู่ในศีลสมาธิปัญญา เพื่อจะให้โลก ราคะโทสะโมหะโลกสามอย่างให้มันสูญสลายไปดูสินั่นแหละทางเดินเข้าสู่นิพพาน บำบัดโลกอันนี้ ถ้าเห็นวัดนอกว่ามีพระมากวัดในแล้วก็มีพระเหมือนกันนี่ ตัวตนเราก็เป็นมีพระอยู่เหมือนกันเนี่ยเต็มไปหมดเลยตัวเราเนี่ย โลกอันนี้ก็เต็มไปหมดมีแต่พระ เพราะโลกโลกมันเป็นกองสมมุติ พระพุทธเจ้าบัญญัติธรรมขึ้นมาบัญญัติธรรมขึ้นมานะบัญญัติมาจากไหนมาจากโลกที่มันตั้งขึ้น ก็คือตัวตนสกลกายเราเนี่ย สรณังคัจฉามิ ก็คือตัวตนสกลกายนี่อีกว่าสังฆังสรณังคัจฉามิ สงฆ์ มันไม่ใช่สมมุติสงฆ์ข้างนอกอย่างนี้ สงฆ์ข้างในยังมีอยู่อีก อยู่ในวัดอันเนี้ย สงฆ์ทั้งสี่รูปเหมือนกันพระสงฆ์ข้างนอกก็ดูสิอันนี้หลายสงฆ์ซะด้วยเลย เยอะแยะเลย นามพระกอพระขอพระงอ จนถึงพระจอพระหอ สมมุตินั้นสมมุติชื่อ แต่สงฆ์อันเป็นสรณะข้างในโลกอันนี้คนเรานี่ ก็มีสงฆ์สี่องค์เหมือนกัน ชื่อว่ายังไงพระมหาปฐพีดิน พระมหานาทีน้ำ พระเพลิงไฟ พระพายลม มหาภูตคือธาตุทั้งสี่ประชุมกันเป็นสงฆ์ สงฆ์อันนี้โลกอันนี้ถ้าไม่ตั้งขึ้นไม่ประชุมขึ้นแล้วจะเอาธรรมอันเป็นกองสมมุติมาจากไหน องค์พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงมาบัญญัติ ธรรมขึ้นที่นี่ 84,000 พระธรรมขันธ์ เหมือนที่เราตั้งนะโมกันนะ ถ้านะโมถ้าเขาแปลตาม ปริยัติล่ะ คันธาธุระล่ะ นะโมอันว่าความนอบน้อมพระคะวะโตต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตัสสะพระองค์นั้น อะระหะโตเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้เองโดยชอบ ปราชญ์และบัณฑิตแปลไว้นะสละสลวยมากเพราะจริงๆถ้าเราจะแปลในทางวิปัสสนากรรมฐานล่ะเพื่อจะได้รู้สัจธรรมความเป็นจริง จะแปลว่ายังไงนะโม นะโม นอบน้อมนะโมเขาแปลว่านะแปลว่าน้ำโมหรือแปลว่าดินเห็นไหม นะมะทะธาตุทั้งสี่เขาก็บอกใช่ไหมเรียกว่ามหาภูต นี่เหตุตั้งโลกเหรอ ถ้าไม่รู้เหตุอันนี้จะรู้ได้ยังไงจะสละ จะปล่อยจะวางได้ยังไง จะมาเสวยกองสมมุติว่าเป็นสุขอย่างนั้นเหรอ มันทรมานไหมตัวตนสกลกายเนี่ย โลกแก่โลกเจ็บโลกตายโลกเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันเนี่ย รู้นะพระสงฆ์เป็นสรณะที่นี่ มาจากพ่อและแม่ ถ้าเราจะแปลนะโมรอบที่หนึ่งล่ะนะโมอันว่าน้ำและดิน ตัสสะของบิดามารดานั้น ภควโตบิดาและมารดาเป็นผู้จำแนกธาตุน้ำและธาตุดิน อรหโตจำแนกให้แล้วจนสิ้น ขาสองแขนสองสมบูรณ์แบบแล้ว สัมมายังให้ตั้งอยู่ในครรภ์ของท่านสิ้นทัศมา10 เดือนแล้วโดยชอบสัมพุทโธจึงได้เกิดขึ้นมา ถ้าพ่อและแม่เราไม่เป็นเหตุตั้งโลกอันนี้ขึ้นมาแล้ว เราจะมีสรณะเหรอ รู้ไหมสรณะที่นี่ ที่พึ่งอยู่ที่นี่ เมื่อมีนะและโม เป็นหนึ่งแล้ว ทำไมจึงมากล่าวรอบที่สองอีกหมายถึงอะไรหมายถึงพระพุทธเจ้า เมื่อมันมีกายเป็นมหาภูตขึ้นมาสมบูรณ์แล้ว ก็ย่อมมีใจ ลองกลับดูสิ เอานะและมะกลับสลับกันดูสิก็เลยกลายเป็นมโน แปลว่าใจ เมื่อมีกายก็มีใจ จิตวิญญาณเรานี่แหละคือตัวพุทธะให้เข้าใจนะเป็นสรณะเป็นตัวที่ไม่ตาย ส่วนธรรมะและสังฆะ นั่นมันเปลี่ยนแปลงได้ห้ามมันไม่ได้เพราะมันมีมันเป็นมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามหลักของธรรมชาติ มันเปลี่ยนของมันเองไม่มีใครเปลี่ยนให้มันหรอก กฎของธรรมชาติมันมีอยู่อย่างนี้ องค์สมเด็จพระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่าถ้าเราไม่สละไม่ละไม่ปล่อยไม่วางแล้วจะแบกกันไปถึงไหน พระพุทธเจ้ายังตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พระอาทิตย์ เมื่อมีเวลาขึ้นก็โคจรไปถึงที่อัสดงอันเป็นที่สุด ดับแล้วฉันใด ชีวิตมนุษย์ก็เหมือนกันเมื่อมีการตั้งขึ้นเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บและตายในการหมุนเวียนไปการแสวงหาด้วยความต้องการ ก็โคจรไปถึงที่สุดคือเชิงตะกอน ถ้าไม่เชื่อถามหลวงปู่สมัย ท่านโคจรมาถึงที่ของท่านแล้วเห็นไหม เราได้พากันมาปลงสังขารอยู่นี่ ท่านก็จะสอนเรา ญาติธรรมเอ๋ยพ่อพระแม่พระเอ๋ย สหธรรมิกเอ๋ยสหายเอ๋ย วันหนึ่งข้างหน้าเราก็เหมือนกันนะ จริงไหม ถามใจตัวเองที่ไม่ต้องถามคนอื่นหรอก ฟังต้องฟังให้มันได้รูปฟังต้องฟังให้มันเข้าใจสิ หูฟังนะปากพูด ปากเป็นเสียงแต่หูรับฟัง ไม่ใช่ว่าจะบอกให้แต่นั่งฟังอย่างเดียวจะลุกขึ้นเดินฟังก็ได้ ไม่ว่า ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่เท่านั้นแหละอย่าขาด ไม่ผิด จะนอนฟังยืนฟังก็ได้ทั้งนั้นเป็นบุญทั้งนั้น สามารถบรรลุได้ ไม่ใช่แต่พระนะจะบรรลุ ญาติทำอย่างนี้ก็บรรลุได้ ครั้งพุทธกาลก็มี ปัจจุบันนี้ก็มี ไม่ได้พูดเล่น เราจะบำบัดโลกของเราไหม ทำโลกของเราเนี่ยให้หายไหม ให้หายป่วยไหม ถ้าเราทำโลกอันนี้โลกธาตุให้หายป่วยได้ก็นิพพานเท่านั้นแหละไม่ต้องกลับเกิดอีกเห็นไหมเวียนว่ายตายเกิดอีกเข้าใจไหม เรารักษาโลกอันนี้ หายแล้ว โลกคือตัวตนสกลกายไม่มีแล้ว ยาอะไร สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังพุทธเป็นโอสถทิพย์ สกัตตวาธรรมรัตนัง ธรรมเป็นโอสถทิพย์สกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังสงฆ์เป็นโอสถทิพย์เห็นไหม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละเป็น ทางเดินเป็นสรณะ สงฆ์ก็คือมหาภูตสี่ ประชุมกันแล้วจึงเป็นก้อนธาตุเป็นก้อนธรรมเป็นสรณะแล้ว ส่วนจิตวิญญาณมาถือปฏิสนธิเกิดโลกนี้จึงตั้งขึ้น มาถือเอาโลกอันนี้ เขาเรียกว่าเกิดเมื่อมีเกิดมีหรือ แก่เจ็บตายจะไม่ตามมา ดับมันเป็นที่สุดเหมือนกัน มีที่ไหนมันไม่สกปรกตัวตนสกลกายแล้วเนี่ย ถามหลวงปู่สมหมายสิ หลวงปู่แสดงธรรมอยู่นะพวกเราเห็นไหมไปวางผ้ากันน่ะ ได้ยินไหม ท่านแสดงธรรมว่าท่านก็บอกทุกๆคนนั่นแหละ ขอบใจนะโยม ขอบใจนะ หลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่มาวางอันนี้อุทิศบุญอุทิศกุศล ท่านจะบอกว่า ผมไม่ได้รับหรอก จิตใจของพวกท่านนั่นแหละเป็นผู้ได้รับเอง ทำเองย่อมได้เองนะ ท่านจะบอกอย่างนี้เข้าใจไหมได้ยินท่านพูดไหม เราทำเราได้เองที่ หลวงปู่ทำท่านทำถึงแล้วท่านได้แล้ว เข้าใจกันไหม พวกเรานี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำเนี่ยให้ทำเอา ทำไมถึงไม่ทำล่ะ สรณังก็อยู่ที่เราไม่ใช่เหรอ พากันเดินเข้ามาสลาดเอาขาเดินมาหรือว่าเอามือเดิน เอาขาเดินเข้ามาใช่ไหมขาทำหน้าที่เดิน ขาจึงเป็นสรณะเป็นที่พึ่งของเรายืมขาใครมาไปเช่าขาใครเดิน เข้าใจไหมสรณะ เอาอันนี้ขึ้นปฏิบัติสิ เอาอันนี้ขึ้นมาดูสิ สิ่งเหล่านี้ก็จะตกอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตาเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโก อริยสาวกผู้ได้ สดับแล้วผู้ที่ได้ฟังแล้วได้เห็นแล้ว ย่อมนายแม้ในรูป ก็คือขันธ์ห้าเห็นไหมตัวตน ย่อมนายแม้ในเวทนาย่อมนายแม้ในสัญญาในสังขารนายในวิญญาณเห็นไหม แม้แต่จิตใจ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นพระสัพพัญญู ยังตรัสกับภิกษุภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรา สร้างบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป เราต้องการแต่ความสุข เราเสวยสุขมาอย่างหาประขอบเขตประมาณไม่ได้ แต่ทุกข์ก็ตามมาภิกษุเอ๋ย เราเกลียดทุกข์เต็มทนเลย เราจึงคืนสุขให้กับทุกข์ไปจนหมดเสียนั่นเห็นไหม คืนสุขที่บำเพ็ญมาให้กับทุกข์ไปเลยปล่อยวางสละไปเลยสลัดไปเลย เราจึงได้สุขคือนิพพานอันเกิดขึ้น องค์พระสัพพัญญูบอกถึงขนาดนี้ ทำไมถึงไม่ฟังกัน ไปหลงอะไรล่ะ หลงสมมติที่โลก เขาแต่งขึ้นหรือ ถ้าเรามารู้ความจริงปฏิบัติที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังตรัสเอาไว้ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเราจะนับเรื่องพระคุณเนี่ย แม่ของเราตถาคตเนี่ย ให้เราอุบัติขึ้นมาเนี่ย7 วันแม่ก็ไปแล้วไปอยู่ดาวดึงส์ เรายังเป็นเด็กอยู่เห็นไหม เมื่อพี่เลี้ยงนางนมให้อุปการะเลี้ยงดูเรามาจนกระทั่งว่า ใหญ่โตแล้วจนกระทั่งได้แต่งงานแล้ว เราก็ยังไม่พอใจเรา จึงไปเห็นเทวทูตสี่เทวทูต ก็คือยมทูตยมทูตก็คือเทวทูต อันเดียวกัน ยมะก็แปลว่าสองแปลว่าคู่ ถ้าไม่เชื่อไปถามพวกปริยัตินะ จริงหรือไม่จริง ยมะตัวนั้นแปลว่าสองมาเป็นคู่คู่ เทวะ ก็แปลว่าสอง แก่เจ็บตายสมณะเห็นไหม เทวทูตสี่ เทวทูตสี่ <coughs> ก็ยมทูต ยมทูตก็อยู่ตัวแล้วนี่ ยมทูตก็แก่เจ็บตายล่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาดูโลกอันนี้ที่มันตั้งขึ้นแล้วนี่ ไปเห็นเทวทูตสี่ จึงนำมาพิจารณามาแก้มาพิจารณา อะไรหนอมันแก้ความเกิดแก้ความแก่แก้ความเจ็บแก้ความตายได้ ตรงนี้ อยู่ที่ตัวเรานี่ ไปหาที่ไหนอิสระนะ สมควรแก่เวลาแล้วเนาะเอวังด้วยประกาศฉะนี้ รับพรนะรับพรนะ
ที่